ตามหมายกำหนดการต่างๆนั้นไม่อยากให้พลาดนะครับเพราะว่า มีเวลาอยู่น้อยนิด นะครับ ไม่ได้มีเวลา7 เดือนเหมือนพระเจ้าตาก กู้ชาติ ในยุคนี้ เวลามันสั้นเข้ามาเพราะว่า เดือนวันที่28มันเหลืออยู่แค่3 เดือนนั่นเองนะครับ ก็น่าจะได้นะ หมายว่าเรือ ทั้งหมด ก็มาภายใน1 เดือนอีก2 เดือน ก็เตรียมตัวนะฮะ ที่จะเคลื่อนขบวนเข้าไปในกทมนะครับ นำเสียงของประชาชน ซึ่งเป็นใบแสดงเจตจำนงของแต่ละ จังหวัดซึ่งตำบลนั้นจะรวบรวมนะฮะ แล้วก็มาที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตาก ที่เดิมสมัยพระเจ้าตากหนึ่ง นั่นเองนะครับ ตรงอู่ต่อเรือพระเจ้าตากนี่ก็จะ คือผมจะต้องเคลื่อนขบวนไปตั้งตรงนั้นขออนุญาตเจ้าเมืองจันทร์ ก็เหมือนไป สมัยพระเจ้าตากหนึ่งไปเมืองจันทร์นั่นแหละครับ เนี่ยก็ต้องไปยุคนี้ต้องไปขออนุญาต ตั้งนะ โดยมี ค่ายมวยมาเป็นการ์ดดูแล คนที่อยู่ในตำบลต่างๆที่มานะฮะ มาลงทะเบียนอ่ะ เพราะว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำตำบล ในประเทศไทยตั้ง 8,000 กว่าตำบล ประมาณนี้นะฮะ แล้วคนก็จะมาเยอะ แต่ละคนมาก็จะมีทีมมาตีซะว่า10-20 คนอย่างเงี้ยก็จำนวนคนเยอะทีเดียวเข้าออกนะครับ เพราะนั้นก็เมื่อมาแล้วก็จะต้อง อยู่สัก1 อาทิตย์ ก็จะต้องเรียนรู้ ตรวจสอบกันว่ารู้ เรื่องที่จะปกครองในแบบใหม่ไหม ซึ่งท่านดูได้ในคลิปผม นะ ท่านเข้าใจแล้วก็จึงผ่านไม่เข้าใจก็ต้องอบรมกันอยู่ตรงนั้นให้ผ่าน เข้าใจแล้วก็กลับไปที่ตำบลของท่าน นะครับ ก็เรียกว่าได้ลงทะเบียนแล้วนะฮะ กลับไปตำบลก็ไปทำพิธีนะฮะทำพิธี อัญเชิญนะฮะ พอมาที่อู่เรือพระเจ้าตากแล้วจะได้ธงธรรมาธิปไตยไป ก็ไปทำพิธีอัญเชิญ นะครับ ระบอบแนวทางการปกครองธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้ามาใช้ไปที่วัด ประชาชนทั้งหลายก็ไปที่นั่นเอาใบแสดงเจตจำนงไปตรงนั้น นะครับ แล้วก็ จากใบนั้นอ่ะ แต่ไปบอกจังหวัด จังหวัดก็จะส่ง ตัวแทนเป็นที่มาลงเรือแต่ละลำมี80ลำเรือ เนี่ยมาอีกที ครั้งแรกนี่มาติดต่อลงทะเบียนเช็คก่อนว่า มีเจตจำนงจริงใจที่จะ สร้าง องค์การ ตำบลมหาอำนาจแทนที่จะเป็นอบต.เฉยๆเลิกไม่เป็นยกเลิกคือที่นี่ยกเลิกการเลือกตั้งระดับชาติและการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นอบต.ก็เลิก นะครับกทม.ก็เลิกเลือกตั้งผู้ว่าก็เลิก เพราะเป็นสิ่งที่ผิดกฎเลยอะผิดอย่างแบบ ผิด 100% เต็มแต่ไม่รู้เดี๋ยวผมอธิบายทีว่าทำไมจึงผิดนะครับ ส่วนพัทยาได้ นะพัทยาได้นะกทม.นี่ผิดเต็มๆเลยนะครับเอาละ เมื่อ มาที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากลงทะเบียนแล้วก็กลับไปอัญเชิญ ระบบระบอบ นะ ที่หมู่บ้าน วัดในหมู่บ้านตัวเอง นะครับเดือนที่2ก็ไปอัญเชิญ เดือนที่3ก็มาร่วมขบวนอีกทีหนึ่งนะมาร่วมขบวนอีกทีหนึ่งนะครับ เตรียมลงเรือละเตรียมลงเรือละเดือนที่3เตรียมลงเรือ แล้ววันที่20ธันวาก็ลงเรือละนะฮะ เข้ามา24ก็ระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดที่มีอยู่28ก็เป็นวันสถาปนา ประเทศไทยใหม่ ก็จะสถาปนาใหม่เหมือนกันเหมือนพระเจ้าตาก1นั่นแหละสถาปนาวันที่28ซึ่งเป็นวันพระเจ้าตาก28ธันวาก็ใกล้ปีใหม่แล้ว นะ ก็เรียกว่าสถาปนาปุ๊บก็ฉลองปีใหม่กันไปเลยเป็นแบบนั้นดังนั้นน่ะ ระยะเวลา3เดือนเนี่ยก็จึงอยากจะ ให้ทุกๆหมู่บ้านตำบลเนี่ย นะครับ สนอกสนใจตั้งอกตั้งใจกันนะครับที่จะ ทิ้งประเทศไทยเก่าทิ้งตัวตนของท่านเก่า และเกิดเป็นคนไทยตัวใหม่ เข้าสู่ยุคฟ้าใสนั่นเอง นะ แล้วก็จะเชิญผู้หญิง คุณฟ้าใสมาด้วยฮะมาเป็นประธานฝ่ายหญิงเพราะว่าเราจะปกครองด้วยระบอบ ธรรมาธิปไตยที่ใช้หลักมนุษยธรรมหลักมนุษยธรรมก็จะมีชายหญิงเท่าเทียมกัน ดังนั้นคำตอบคุณปวิสุดาที่ให้ในวัน ได้รอบที่5 middle ground ทางสายกลางนะมันคือ แนวทางการปกครองที่นี่เพราะเป็นการปกครองทางสายกลางของพระพุทธเจ้านั่นเองคือธรรมาธิปไตยนั่นเอง ธรรมาธิปไตยเมื่อนำมาใช้ประชาชนก็จะกลายเป็นผู้ปกครองตนเอง เมื่อประชาชนปกครองตนเองแล้วก็จะไม่มีคำถามที่คุณปวีณสุดาเจอ จะไม่มีคำถามนั้นที่ไปลุกล้ำ เขตหรือ สิทธิของประชาชนแต่จะกลายเป็นประชาชนเกิดสำนึก เพราะว่าเป็นรัฐบาลเองไงเกิดสำนึกเองรู้เองอ๋อ ต้องตัดไฟเดี๋ยวต้นลม ไม่ปล่อยให้มันจนกระทั่ง บานปลายแล้วจึงไปขอลุกล้ำสิทธิ และล้ำสิทธิของประชาชน นะเป็นแบบนั้น มันก็ไม่เกิดตรงนั้น เพราะว่าเป็นตัวรัฐบาลเองเลย ดังนั้น การที่ประชาชนเป็นรัฐบาลตลอดชีวิตนะถูกต้องแล้วแล้วก็มีทุนสำรองบุคคล คนละ12 ล้านบาท แล้วก็ไปยึดเอา เงิน CBDC นะของประเทศ มาควบคุมดูแลเอง นะครับ แล้วก็ใช้ AI คือตัวรัฐเนี่ย มติต่างๆมันมาจากประชาชนประชาชนกำหนดลงไปในสมาร์ทโฟนเอง นะไม่ต้องไปรอให้รัฐบาลไม่ต้องรอให้ ทหารตำรวจไล่จับไม่ต้องเพราะทหารตำรวจไล่จับก็ไม่ได้เรื่อง เราเข้าสู่ยุคใหม่แล้วใช้ AI ทำงานแทน มันทำหน้าที่ลิฟต์ ทำหน้าที่ โทรมาคุยท่าน สอบสวนท่านอ่ะพูดง่าย AI จะสอบสวนท่าน นะแล้วก็ลิฟต์ปรับ ปรับเงินท่านไม่อยากถูกลิฟต์ถูกปรับเงินก็ อย่าเป็นคน คนไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆคนไม่ดีอ่ะ ทำตัวเป็นคนดีเป็น อยู่ใน แนวทาง คนไทยอ่ะมันไม่ยากไม่ได้ยากอะไรเลย ท่านจะไปแซกซิกแซกอะไร แต่ที่ท่านเป็นอยู่ขณะนี้ที่ชอบซิกแซกกันอ่ะก็เพราะมันเป็นระบอบเผด็จการเนี่ย ระบอบเผด็จการมันย่อมมีช่องว่างหรือย่อมเอื้ออำนวยให้การทำ ซิกแซกทำอะไรที่ไม่ดีต่อประเทศชาติต่อสังคม มันเอื้ออำนวยหมดเลยเพราะนั้น ท่านก็ชอบที่จะทำแบบนั้นแต่ว่า พอท่านมาเป็นรัฐเอง ท่านนึกภาพดิมันคนละเรื่องคนละบทบาทกันเลยนะเมื่อท่านมาเป็นตัวรัฐบาลเองต้องดูแล บ้านเมืองเอง ไม่มีโจรใส่สูทอีกแล้วแต่เป็นตัวท่านเอง ทีนี้ตัวท่านก็จะต้องการเครื่องไม้เครื่องมือก็คือต้องการ AI นั่นแหละที่มันดูได้อย่างทั่วถึงรวดเร็วว่องไวทันที AI จะมารับใช้ท่าน นะไม่ใช่ว่า AI จะมา ควบคุมท่าน แต่ถ้าท่านชะล่าใจไม่เลือกเส้นทางผมยังจะไปเลือกตั้งอยู่นะ นั่นแหละครับ ท่านจะเสร็จ โจรใส่สูทนั่นเองผมจึงต้องมาเตือนมาบอก ให้หมู่บ้านทั้งหลายรีบตื่นตัว นะครับ เข้าสู่ยุคฟ้าใสกันได้แล้วนะครับ ออกจากยุคมืดที่ไทยมืดมา89ปี ครับ เข้าสู่ยุคฟ้าใสกันได้แล้วนะครับเราก็จะได้ เกิดประเทศใหม่สักทีนะครับ ก็คงเข้าใจนะทีนี้หมายกำหนดการมันก็เห็นแล้วนะว่า มันจะต้อง28 ธันวา มันจะต้อง ควรต้องเกิด ควรต้องมีควรต้องเป็น จะได้สตาร์ทประเทศทันที นะปี65ก็จะเริ่มสตาร์ทละ2 ปีครึ่ง66 67 68 2 ปีครึ่งครบ2 ปีครึ่งก็จบภารกิจของ กระบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2แล้ว ต่อไปประชาชนก็จะปกครองตนเองแล้วเป็นแบบนั้น ในช่วงนี้จะต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ ช่วงเปลี่ยนถ่ายจำเป็นต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อมีอำนาจสามดุลจัดการได้ทุกอย่างเบ็ดเสร็จ เลยนะครับดังนั้นมติของรัฐบาลเฉพาะกาลคือ คำสั่งสูงสุดเลยเป็นอำนาจสูงสุด นะครับเป็นแบบนั้น เมื่อประชาชนได้เห็นว่ามีเส้นทางเดินใหม่แล้ว และมั่งคั่งอลังการยิ่งใหญ่ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเป็นยุคฟ้าใสกันทันทีหลังจากฟ้าหม่นหมองมืดมนอนธการกันอยู่ตั้งนาน อยู่กันอย่างแล้นแค้นอดอยาก เลิก ได้แล้ว เราควรส่งมอบยุคสมัยอันเรืองรองยุคฟ้าใสนี้ให้กับลูกหลานต่อไป ดังนั้นทุกๆบ้าน ทุกครัวเรือนควรพูดคุยกันได้แล้วครับ นะครับ เราพูดคุยกันได้แล้วฮะจะได้มี แผ่นดินที่งดงามนะครับ บ้านเมืองก็จะได้เป็นประเทศไทยตัวจริงกันสักที หลังจากเป็นประเทศไทยตัวปลอมมาตั้ง 89 ปี นะครับ เอาละผมก็ จะขอยุติเพียงเท่านี้ ในคลิปนี้ สวัสดีครับ